ไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะเสนอที่ประชุมศบคชุดใหญ่เนี่ยนะครับไปพิจารณาโครงการพัทยา Move On คล้ายๆกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เลย
ครับ
นะครับให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถเดินทางเข้ามาที่พัทยาได้อยู่พัทยาอยู่ชลบุรีเจ็ดบวกเจ็ดแบบนี้ฮะหรือว่าจะสามารถเดินทางเชื่อมโยงไปที่ภูเก็ตได้ไปที่สมุยได้ที่มีการเปิดแซนด์บ็อกซ์ก่อนหน้านี้ครับ เพจ Facebook กรมการท่องเที่ยวรายงานนะครับว่าทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยจะเสนอที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจหรือว่าศบศ ศบศ ของศบคชุดใหญ่ในวันนี้นะครับเพื่อพิจารณาโครงการพัทยา Move On ซึ่งก็จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้เป็น Seal Area เหมือนกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก่อนหน้านี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาปุ๊บก็จะสามารถเดินทางท่องเที่ยวในชลบุรีได้แบบเจ็ดบวกเจ็ดครับก็คือจะเที่ยวภูเก็ตครบเจ็ดวันแล้วก็มาเที่ยวชลบุรีต่อ เจ็ดวันก็ได้หรือว่าจะไปเที่ยวเจ็ดวันแรกที่ชลบุรีแล้วไปเที่ยวภูเก็ตต่ออีกเจ็ดวันก็ได้เขาเรียกว่าเจ็ดหน้าเจ็ดหลังได้หมดเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเชื่อมโยงกับการเดินทางทั้งเก้าจังหวัดที่มีการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในระยะที่หนึ่งและระยะที่สองก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตกระบี่พังงาสุราษฎร์ธานีกรุงเทพมหานครเชียงใหม่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์รวมไปถึงชลบุรีด้วยหลังจากนี้เมืองท่องเที่ยวกำลังจะเริ่มฟื้นฟูแล้วก็ทำให้การเดินทางสัญจรไปมาระหว่างเมืองแบบซีลพื้นที่หรือว่า seal area เนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนมากขึ้น สำหรับโครงการพัทยา Move On ครับจะเริ่มวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับ มีเงื่อนไขว่านักท่องเที่ยวจะต้องฉีดวัคซีนครบโดสและก็มีผลตรวจหาเชื้อโควิดด้วยแบบ Rapid Test นะครับ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อให้คนท่องเที่ยวเนี่ยจะได้ไม่ต้องกังวลและไม่ต้องกักตัวในพื้นที่แล้วก็ประชากรในพื้นที่เองต้องได้รับวัคซีนครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์เอาไว้ก็ต้องไปดูนะครับว่าเกณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในพื้นที่ไหนได้แล้วถ้าได้แล้วก็สามารถเป็น seal area แบบนี้เป็นการท่องเที่ยวที่สามารถรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบโดสหรือตรวจผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นลบเนี่ยนะครับก็สามารถมาเที่ยวได้เลย
ครับ
โดยไม่ต้องกักตัวนะครับ ด้านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับนายยุทธศักดิ์สุภสรนะครับ ผู้ว่าททท.ก็เตรียมเสนอที่ประชุมครม.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ในการเดินหน้าโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามแล้วก็ทัวร์เที่ยวไทยด้วย สำหรับเรื่องนี้เองเนี่ยจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนครับและจากนั้นก็สามารถจองห้องพักจองทัวร์ได้ตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคมแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวได้ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมเอ๊ะทำไมต้องจองแปดและเดินทางท่องเที่ยวสิบห้าจองแปดแล้วเดินทางไม่ได้เลยได้ไหมเขาบอกว่าจะต้องมีเวลาเจ็ดวันเพื่อสำรองห้องพักแล้วก็สำรองทัวร์ก่อนที่จะใช้บริการกันก็เลยสำรองจองได้วันที่แปดก็เลยใช้ได้อีกสัปดาห์นึงถัดไปอันนี้ก็เป็นกติกาที่เขาใช้ร่วมกันก่อนหน้านี้นะครับส่วนเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามจะเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เนี่ยมีทั้งหมดสองล้านสิทธิ์ครับ เราเที่ยวด้วยกันถ้าจำกันได้เขาจะสนับสนุนค่าโรงแรมที่พัก สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ รัฐจะออกให้แล้วก็จะมีค่าคูปองอาหารต่อต่อบาทต่อคืนเนี่ยก็คือหกร้อยบาทสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเดินทางท่องเที่ยวส่วนทัวร์เที่ยวไทยหนึ่งล้านสิทธิ์อันนี้รัฐบาลจะสนับสนุนวงเงินสูงสุด ห้าพัน บาทในการซื้อแพ็กเกจท่องเที่ยวผ่านทางบริษัททัวร์ซึ่งทั้งสองโครงการก็มีกรอบวงเงินกู้คงเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะครับ ส่วนเรื่องของท่าอากาศยานครับคุณผู้ชมครับที่ดอนเมืองเองภายใต้การกำกับดูแลของ เอ โอ ที หรือว่าบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนมีการเปิดให้บริการทางเดินลอยฟ้าหรือว่าสกายวอล์กแล้วนะครับอันนี้จะไปเชื่อมต่อกับระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตครับที่สถานีดอนเมืองคือใครใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ย ไปลงที่สถานีดอนเมืองปุ๊บก็เดินจากสถานีนี้เข้าสู่สนามบินได้เลยใช้เวลาประมาณสักสิบหกนาทีถามว่าเดินยาวหน่อยไหมยาวหน่อยแต่ออกกำลังกายแล้วก็สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องเอารถไปที่สนามบินไม่ต้องไปหาที่จอดซึ่งจะใช้เวลานานกว่าสิบหกนาทีแน่นอน ส่วนทางเดินลอยฟ้านี้ครับขนาดความกว้างหกเมตรความยาวหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับเป็นทางเรียบนะครับแล้วก็เป็นทางลาดด้วยมีลิฟต์หนึ่งตัวคอยให้บริการอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการและผู้สูงวัยให้ง่ายต่อการใช้บริการในการเข้าถึงสนามบินดอนเมืองมากยิ่งขึ้นครับ